ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบหก วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาในเช้าวันเสาร์ครับ ลงสนามกันทั้งหมด เก้า คู่ และอีก สาม คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องน้ำเงินในวันนี้ครับ คู่แรก Orlando Magic ดวลกับ Toronto Raptors คู่ สอง เป็นยูทาห์แจ๊สครับเจอกับทางด้านบรุกลินเนส และคู่ สาม การพบกันระหว่างเจ้าบ้านสะพานทอง Golden State Warrior ทำศึกบิ๊กแมตช์กับ Detroit Pistons ครับ เริ่มกันที่คู่แรก Orlando Magic ครับ เปิดบ้านเจอกับ Toronto Raptors ครับ ในคู่นี้ก็ถือว่าน่าดูครับ โดย Magic อยู่อันดับ แปด ในสายตะวันออกและ Raptor รั้งอันดับ สี่ ในสายตะวันออก เจ้าบ้าน Orlando Magic นำโดยเปาโลแบนเคโร จาเลนซัก แอนโทนีแบล็กครับ เดสมอนด์เบน และเวนเดลคาร์เทอร์จูเนียร์ ผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีทางด้านแฟรงค์วากเนอร์เท่านั้น ส่วน Toronto Raptors ครับวันนี้ขาดคนเดียวคือจาคอบโพเทลครับ ผู้เล่นตัวจริงทั้งหมด ห้า คนประกอบไปด้วย อาร์ เจ แบร์เรตกับแบรนดอน อินแกรมเป็นแม่ทัพ เสริมด้วยเอมมานูเอล ควิกลี่ครับ สกอตตี้ บาร์และคอลินส์ เมเร่บอยส์เป็นเซนเตอร์ดาวรุ่งที่น่าจับตาครับ โดย ห้า เกมหลังสุดเมจิกชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ ส่วนแรปเตอร์ครับแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นคือเกมล่าสุดครับ คู่นี้ก็ถือว่าเป็นบาสสูสีครับแม้ในซีซั่นนี้ผลงานของแรปเตอร์ถือว่าดูดีกว่าเมจิกก็ตามครับ แต่การบุกมาเยือนวันนี้คงไม่ใช่งานง่ายครับ ทุกสำนักมองว่าเจ้าบ้านเป็นต่อ สอง แต้ม แต่วันนี้ผมไม่เห็นด้วยตามน้ำต่อชอบแรปเตอร์มากกว่า อีกหนึ่งคู่ครับการพบกันระหว่างยูทาห์แจ๊สดวลกับบรุกลินเนสครับ โดยเจ้าบ้านยูทาห์แจ๊สวันนี้จะไม่มีลอรี่แมคคเนนกับจอชเนียง ผู้เล่นตัวจริงประกอบไปด้วยจูซึฟเนอร์กิชเป็นตัวแม่ทัพครับ ถือบอลโดยเคยอนเต้จอช มีโคดี้วิลเลียมส์เอสไบสลีย์และคายฟิโลโพสกี้ครับเล่นวงใน ส่วนบรุกลินเนสครับวันนี้ขาดแคมโทมัสกับเฮวูดไฮสมิธผู้เล่นตัวจริงนำโดยแม่ทัพไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์อีกอร์เดมิน เสริมด้วยเดรกพาเวลครับแดนนี่วูฟและนิโคลัสแคลกตันยังคงยืนเซนเตอร์ให้กับทางด้านทีมเยือนบรุกลินเนส ผลงานในซีซั่นนี้ของทั้งสองทีมก็ถือว่าไม่ดีครับยูทาห์แจ๊สอันดับ สิบสาม สายตะวันตกส่วนบรุกลินเนสอันดับ สิบสาม สายตะวันออก ก็มองว่าคู่นี้น่าจะสูสีอย่างยิ่งครับเลือกฝั่งค่อนข้างยากพอสมควรครับ แต่วันนี้ขอซื้อเกมในบ้านของยูทาห์แจ๊สครับ เล่นในบ้านวันนี้น่าจะสู้แบบสุดชีวิตครับ สองแต้มที่เปิดมาก็มองว่าสมเหตุสมผลยืนฝั่งเจ้าบ้านอุ่นใจกว่า คู่ สาม การพบกันระหว่างสะพานทอง Golden State Warriors เจอกับ Detroit Pistons ครับที่ต้องลงเล่น สอง เกมติด โดยเจ้าบ้าน Warrior นำโดยสเตฟเฟนเคอร์รีกับออลฮอลฟอร์ดครับเสริมด้วยพี่บัวเขียวเดรมอนกรีน เบนเดนพอสเซมสกี้และโมเสสมูดี้ โดยเจ้าบ้านสะพานทองผู้เล่นบาดเจ็บเซตเคอร์รีโจนาธานคูมินกาและจิมมี่บัตเลอร์ที่ out of season ไปแล้วครับ ส่วนทีมเยือนดีทรอยต์พิสตันครับที่เพิ่งแพ้ให้กับซันแบบเละเทะในเกมล่าสุดครับ วันนี้ยังคงนำโดยเคทคันนิงแฮมดันแคนโรบินสัน ออซาทอมสันครับโทเบียสแฮร์ริสแล้วก็จาเลนดูเรนผู้เล่นบาดเจ็บคนสำรองอย่างคาริสเลเวิร์ดครับ ดีทรอยต์พิสตันยังคงรั้งอันดับหนึ่งในสายตะวันออกครับ ส่วนสะพานทองอยู่ในอันดับ แปด สายตะวันตก ผลงานในซีซั่นนี้ครับก็ต้องบอกว่าพิสตันดูดีกว่าสะพานทองครับ เกมนี้ค่อนข้างเลือกฝั่งยากจริงๆครับ แต่วันนี้ขอกัดฟันเลือกบาสรองอย่างดีทรอยต์พิสตันที่บวก สอง ครับ คิดว่าผลงานในเกมล่าสุดน่าจะกระตุ้นให้พิสตันครับเล่นแบบเต็มสูบในวันนี้ บุกมาสู้กับสะพานทองได้อย่างสูสีกัดฟันเลือกบาสรอง สรุปทัศนะจารย์เจทั้ง สาม คู่หน้าช่องน้ำเงินครับ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบหก คู่แรกชอบ Toronto แรปเตอร์ที่บวก สอง คู่ สอง ชอบเจ้าบ้านอย่างยูทาห์แจ๊สที่ลบ สอง ครับ และคู่ สาม เล่นยากจริงๆครับ แต่ชอบดีทรอยต์พิสตันในเกมนี้
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ